เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะตรีนุชยืนยันสานต่อนโยบายเจ้ากระทรวงคนเดิมค่ะเดินหน้าสี่วาระงานเร่งด่วนขณะไม่หนักใจเป็นรัฐมนตรีฝึกหัด นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงนโยบายแนวทางการทำงานค่ะว่าจะสานต่อแนวนโยบายการทำงานหลายโครงการจากนายณัฐพลทีพสุวรรณพร้อมเดินหน้าสี่วาระเร่งด่วนคือการผลักดันโรงเรียนของชุมชนและการพัฒนาเด็กปฐมวัยความปลอดภัยในโรงเรียนความรู้เรื่องดิจิทัลและทักษะที่จะนำไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการขับเคลื่อนภาพลักษณ์ที่ดีของอาชีวศึกษาทั้งนี้นางสาวตรีนุชกล่าวว่าไม่หนักใจและมองว่าเป็นความท้าทายนะคะที่สังคมมองว่าเป็นรัฐมนตรีฝึกหัดรวมถึงที่มีบางส่วนมองว่าไม่ใช่คนด้านการศึกษาโดยตรงนั้นก็ไม่หนักใจเพราะเข้าใจบริบทของตนเองชัดเจนซึ่งภายในกระทรวงศึกษาธิการก็มีบุคลากรที่มีความสามารถหน้าที่ของตนคือเข้ามาจัดระบบให้ทุกคนมาร่วมกันผลักดันนโยบายออกมาให้เป็นรูปธรรมให้รวดเร็วแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุดและจะแก้ปัญหาทุกเรื่องได้หรือไม่ก็จะพยายามทำก่อนตั้งเป้าหรือไม่ว่าภารกิจใดต้องเห็นเป็นรูปธรรมในระยะเวลาสามเดือนแต่เบื้องต้นขอคุยผู้บริหารก่อนและขอทำการบ้านก่อนที่จะมาแถลงให้กับสื่อได้รับทราบอย่างไรก็ตามเมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีฝากอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ก็ได้ตอบคำถามว่าฝากเรื่องของโครงการที่ต้องสานต่อรวมถึงให้กำลังใจในการทำงานให้ตั้งใจรับผิดชอบซื่อสัตย์ในหน้าที่ซึ่งตนเองก็ได้คุยกับนายณัฐพลแล้วเพราะโครงการดีๆที่ทำไว้มีเป็นจำนวนมากจึงไม่ควรเสียเวลาถ้าอะไรที่ดีเราต้องสานต่อเลยส่วนข้อเรียกร้องของกลุ่มนักเรียนเลวก็จะพยายามผลักดันให้อยู่ในกรอบของกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่ขอดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนว่าจะเกินไปกว่ากรอบหรือไม่เพราะกระทรวงศึกษาธิการก็มีกฎระเบียบต่างๆอยู่แล้วทั้งนี้ที่มีกลุ่มนักเรียนบางส่วนกำลังจะขึ้นศาลในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะสื่อสารกับเด็กกลุ่มนี้อย่างไรนางสาวตรีนุชกล่าวว่าเราควรโฟกัสกับเรื่องงานก่อนดีกว่า ขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะประชุมคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าปฏิบัติงานตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลตามปกติก่อนเป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลค่ะส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ห้องสามศูนย์หนึ่งตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลเช่นกันค่ะ และวันนี้ศาลนัดตรวจพยานนะคะคดี ยี่สิบสอง แกนนำราษฎรปักหมุดชุมนุมท้องสนามหลวงค่ะทนายความจ่อประกันตัวอีกรอบ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวแกนนำราษฎรที่ถูกคุมขังในเรือนจำอาทินายภริชิวารักษ์หรือเพนกวินนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งพานุพงษ์จัดนอกหรือไม้จตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือไผ่ดาวดินชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์หรือเอมมี่และอานนท์นำพามาที่ศาลอาญารัชดาค่ะมาตรวจพยานหลักฐานที่ในคดีพนักงานอัยการคดีอาญาเจ็ดเป็นโจทยื่นฟ้องจำเลยรวม ยี่สิบสอง คนในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันและร่วมกันชุมนุมมั่วสุมค่ะก็คือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และมาตรา หนึ่งหนึ่งหก จากกรณีที่ไปชุมนุมกันช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทวงคืนอำนาจปักหมุดสนามหลวงซึ่งนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็เปิดเผยนะคะว่าวันนี้เป็นวันนัดตรวจพยานหลักฐานทีมทนายความได้เตรียมพยานหลักฐานไว้ส่วนหนึ่งเพื่อแสดงต่อศาลและวันนี้ก็จะขอยื่นประกันตัวจำเลยทั้งหมดอีกครั้งส่วนอาการของเพนกวินขณะนี้น่าเป็นห่วงทีมแพทย์ให้น้ำเกลือซึ่งจำเลยยินยอมเพราะไม่ต้องการไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยจำเลยยังคงยืนยันที่จะอดอาหารต่อไปค่ะซึ่งนายกฤษดางยอมรับนะคะว่าอาการของเพนกวินอาจจะมีผลกระทบต่อการพิจารณาคดีเพราะสภาพร่างกายของจำเลยมีผลต่อสติสัมปชัญญะในการหาข้อมูลต่อสู้ของจำเลยค่ะ ส่วนนายชินวัฒน์จันทร์กระจ่างหรือไบร์ทและผู้ชุมนุมที่ถูกจับระหว่างตำรวจขอคืนพื้นที่หมู่บ้านทะลุฟ้าเมื่อวานนี้คาดว่าน่าจะมีการฝากขังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งก็ได้มีทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนดูแลอยู่แล้วและช่วงบ่ายวันนี้ที่ศาลอาญานัดฟังคำสั่งของอานนท์นำพาแกนนำราษฎรที่ยื่นคำร้องต่อศาลขอคุ้มครองความปลอดภัยชีวิตในเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ต้องติดตามว่าศาลจะพิจารณาอย่างไร จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.